นะคะทุกคนตอนนี้ก็จะเท่านี้แต่ถ้าปั่นแท็กขึ้นแบบมึงเมื่อไหร่เราจะเห็นหน้าน้องชัดมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านเอิร์ธ Official นะคะพอเห็นแล้วนะพี่เอิร์ธ
ไหนวะ กล้องของข้างล่างชัดมากจริง คนเดียว
พอเห็นแล้วนะพี่เอิร์ธ
ไหนวะ กล้องของข้างล่างชัดมากจริง คนเดียว ดูหน้าแบตเตอร์ มือไม่ตรง
จ้าจ้ากล้องนิ่งแล้วจ้าแอดจะพยายามจ้า ให้อภัยแอดหน่อย
ให้กูก็ได้มา
ไม่เป็นไรได้อยู่จับแขนฉันไว้เฉย
อยากให้เห็นบ้างหลัง
แอดยืนอยู่ค่ะใช่แอดยืนอยู่
แอดยืนแล้ว
แอดยืนแล้วค่ะตอนนี้
แอดยืนแล้วค่ะ แอดได้เท่านี้ แอดจะเป็น
เฮ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวกล้องไปนิดนึง
อยากได้กล้องคืนน่ะ พี่มองของช้ามาก อยู่ที่คุณพิม
พี่พิมอยู่ไหน
อยู่ในงานปะเห็นพี่พิมปะ
เมื่อไหร่จะ
เหนื่อย
เหนื่อย ไอ้เหี้ยถ่ายเยอะขนาดนี้ไม่ได้
ไปไหนแล้ว กล้องมันช้า
มันถ่ายเยอะขนาดนี้ไม่ได้
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันถอดไอ้นี่เมื่อกี้เขาหาย
กูภาวนาให้ทีมถ่ายไม่ได้เลยอ่ะ
พี่วันเดินไปแล้ว ลองไปหาพี่พิมพ์ดูดิ
ไม่อีนี่เห็นกูแล้ว
ใคร
ทีมงาน เห็นพี่พิมพ์ปะ
แป๊บนึงนะแอดเมื่อยนิดนึง
มาเปลี่ยนกัน
เห็นใคร
เปลี่ยนแป๊บค่ะ ตีนตีนตีน
ออกไลฟ์อยู่
พี่เอิร์ธทักมา
น้องถือรางวัลอยู่ในมือค่ะเห็นปะ เมื่ออยู่นะว่าไป
เมื่อยไงพี่
โอ้มือสั่น หนูคนเยอะอยู่นะ อุ้ย พี่เอิร์ธ แป๊บนะคะมันไม่ชัดเพราะว่าเราซูมอ่ะเดี๋ยวน้องมาใกล้ๆมั้ง คนเยอะมากทุกคนเห็นป่ะเนี่ย คนเยอะมาก คนเยอะมาก เออมึงหาพี่พิมพ์ดิ ไม่เห็นอ่ะ
เห็นล่าสุดตอนเดินเข้าไปข้างในปะ
เจอแล้วเจอแล้วไหนตรงนี้อยู่ใกล้เสื้อส้มเสื้ออะไรวะเสื้อสูงเสื้อยาว เห็นคนปะที่สะพายกระเป๋าอ่ะ สะพายกระเป๋า
เป้เหรอ พี่พิมพ์ใช้กล้องกูถ่ายอยู่ปะ
ใช่
คนเราจะแต่งงานกี่รอบก็ได้ค่ะ ไม่รู้เลยว่าจะมีพูดคุยกับน้องไหมอ่ะ เมื่อเหย อุ้ยมีค่ะทุกคนปสต้องถ่ายให้ได้แล้วล่ะ อุ้ยทุกคนเห็นน้องไหม โอ้
โอ้ย หล่อสัตว์ลูกกู
เช็คเรตติ้งแป๊บ แป๊บนึงก็ถ่ายไม่ได้อะอยู่ไกลอะถือให้ก่อนถือก่อน เออน้องอยู่ไกลอะมันเลยเบอร์อุ้ยมาและจ้ามาและจ้ามาและจ้า อ่ะ
หูมึงปรับภาพเลยอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะทุกคน น้องมิกนะคะน้องมิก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 กันนะน้องมิก
เธอไปไม่ลาสักคำ
เพลงรู้อายุเลยนะ
ทำไมไม่มาทักทายฝั่งนี้อ่ะ ผมไม่ใช่ลูกค้าเหรอ
เดี๋ยวมา อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะคะทุกคน
ไม่ออกอีกทีก็คือ3 ทุ่มนะ
มาตั้งดูหมีแพนด้า
ทุกคน ทำไมอ่ะ
อะไรหรอ
มันมีน้องเหรอ
ไม่มีน้องอยู่ตรงนั้นแหละ
เออมันไม่เห็นน้องอ่ะ
น่ารักไหมน้อง หน้าตาน่ารักมากเลย ไปปักอ้วนอ่ะปักภาพ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะผู้บริหารที่สื่อมวลชนนะครับรวมถึงแฟนคลับของ น่ารักมากนะครับวันนี้ผมพัฒนภัทรครับรับหน้าที่โดยท่านตลอดการที่กำลังจะเกิดขึ้นณตอนนี้แล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่งาน
อ่ะเดี๋ยวไปทางนู้นนะ
Oscar Party Colorful Night ครับโดยบริษัท Major Simplex Group จำกัดมหาชนครับร่วมกับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนบริษัท True Vision จำกัดบริษัท United International Future และ Far East จำกัดครับนิตยสารฮูโหลครับบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเราจะมาร่วมกันฉลองการเข้าสู่ Academy Awards ครั้งที่ 93 หรือว่า Oscar 2021 ครับซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเวทีออสการ์เป็นเวทีการประกาศผลรางวัลทางภาพยนตร์ที่เก่าแก่แล้วก็ยาวนานมากที่สุดในโลกเวทีหนึ่งเลยครับแต่ว่างานในวันนี้เราไม่ได้มาแค่ดูหนังเฉยๆนะฮะเราได้ยกพรมแดงงานพรมแดงให้ทุกท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้ๆแบบนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกไงบ้างตอนนี้ ดีมากเพราะเจอพี่เหรอ โอเค นิดนึงก็ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเจอเอิร์ทกับมิกโอเคไหม แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนนะฮะในมาตรการของเรา social distancing นะครับ ขอความกรุณาใส่แมสไว้ตลอดเวลานะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะ โดนดุก็ได้นะครับ เอาล่ะ วันนี้ครับนอกจากที่เราจะได้มาร่วมงานกันในวันนี้แล้วครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราจะได้มาชม 2 ภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าเป็นการเข้าชิง Best Pictures ของออสการ์ครั้งที่ 93 ในปีนี้ด้วย นั่นคือเรื่องมินาริและอีกหนึ่งเรื่องคือ Promising Young Woman ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าแต่ละเรื่องเรื่องราวคร่าวๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นที่เรื่องแรกครับมินาริก็เป็นเรื่องราวการเขียนบทและกำกับครับ โดยชาวอเมริกันเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่าลีไอแซคชองเขาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราววัยเด็กของเขาที่ต้องอพยพจากเกาหลีใต้ไปอยู่ที่อเมริกาในยุค 80 ในเรื่องนี้เราก็จะได้พบกับเรื่องราวที่ประทับใจซึ้งกินใจอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดจะซึ้งกินใจขนาดไหน วันนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายยังไงก็ฝากติดตามกันได้ด้วยครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเข้าชิง 6 รางวัลออสการ์ด้วยกัน รางวัลแรกนะครับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลกำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม รวมถึงรางวัลดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และรางวัลสุดท้ายนะครับที่ได้เข้าชิง รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ นี่คือเรื่องแรกมินาริ ส่วนเรื่องถัดมานะครับมีชื่อเรื่องว่า Promising Young Woman ครับ ก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าคาสซานดราครับ โดยชายคนนี้เนี่ยก็จะออกไปตอนคืน แล้วก็ไปดูว่า
เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ได้ไหม
ผู้ชายคนไหนที่ชอบมาหลอก
เดี๋ยวแอดตัดก่อนนะคะทีนึงแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะ
สาวๆที่มาปาร์ตี้วิดีร้ายแต่เธอคนนี้ทำการแก้แค้นอย่างถึงพริกถึงขิงแล้วก็สะใจมากใครที่ชอบเรื่องราว
ไม่เซ็ตตรงไหน
หลังจากที่นิทานพันดาวจบลงนั่นเองนะครับ
เอาไหน ใครจะดูบ้างดูมือหน่อย
ขอให้กำลังใจน้องผมด้วยนะฮะขอบคุณ
ครับผม
ผมจะตามไป
เอาเรื่องคุณน้องเอิร์ธและมิกซ์ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับด้วยครับว่าขอบคุณทางเมเจอร์
เดี๋ยวเราเจอกัน
จะไปแล้วเหรอ
ด้วยนะครับที่ชวนพวกเรามาร่วมสนุกกัน
มีอะไรอยากพูดถึงแฟนคลับหรือว่าอยากพูดถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไหมฮะ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่มากันเยอะมากเลยนะฮะแต่อยากให้ทุกคนรักษาระยะห่างไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
มิดไปเลย1 เมตร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงให้เอิร์ธและมิกซ์ด้วย นี่ขอบคุณครับ ไม่ธรรมดาวันนี้ เดี๋ยว
ไปแล้วอ่ะ
เชื่อแฟนคลับน่าจะ happy กันนะครับวันนี้รวมถึงทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งครับสำหรับงาน Oscar Party Colorful Night นะฮะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชนครับ
บ๊ายบา ย ทุกคนอย่าลืมติดตามนิทานพันดาวกันด้วยนะคะ EP นี้ EP สุดท้ายแล้วนะอย่าลืมติดตามนิทานพันดาวนะคะ
บริษัท United International Pictures หรือว่า Far East จำกัดครับบริษัท True Corporation จำกัด
ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะไว้เจอกันนะ
เดี๋ยว
ไปแล้วอ่ะ
เชื่อแฟนคลับน่าจะ happy กันนะครับวันนี้รวมถึงทุกท่านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งครับสำหรับงาน Oscar Party Colorful Night นะฮะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชนครับ
บ๊ายบา ย ทุกคนอย่าลืมติดตามนิทานพันดาวกันด้วยนะคะ EP นี้ EP สุดท้ายแล้วนะอย่าลืมติดตามนิทานพันดาวนะคะ
บริษัท United International Pictures หรือว่า Far East จำกัดครับบริษัท True Corporation จำกัด
ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะไว้เจอกันนะ
ลูกคนอื่นก่อนนะคะ
เห็นน้อง แตกอ่ะ
ขอเปิดไฟ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยน้องมาน้องมา
ถามบ้าง
มือสั่น
ไม่สอนเลย
แป๊บนึงนะคะ อยู่ไหนวะ
ยืนเร็วๆ
ขอโทษครับ เห็นน้องกันไหม มันไม่ค่อยชัด
เห็น หมายถึงตรงนี้อะไรเห็น ตรงกูเนี่ย
ไม่มาผัดกัน
อ่ะ
เห็นว่าน้อง
ไหนว่าเออ คนพิมพ์ว่าน้องกูตันตัน ว่า
น้อง ตัว support ดีค่ะสามารถโดนได้ ช่วงนี้คีเต็มอยู่
แต่ว่าพี่จุ๋มอยู่ตรงนั้นนะจริงๆอ่ะให้กล้องพี่จุ๋มเลยก็ได้นะ
เอาน้องหาย
น้องหายน้องหาย อ๋อเห็นน้องกิฟแล้ว จีนมันเข้าไปไม่ได้
โมโมเข้ามาได้แล้ว
เอ้า
อ๋อเดี๋ยวจับไปจับไป
ไม่ใช่ก็มานี่ดิมายืนนี่เข้ามาทำไมอ่ะ มานี่มายืนนี่มายืนนี่
เก้าอี้ไหมจะเอาเก้าอี้ไหมจะเอาให้
ไม่ใช่ไปข้างนอกไปยืนข้างนอก
ระวังนะ22น้องกิฟนะ
อ๋อ
คือตอนนี้จับมือกันเอง
จับมือกัน
มิกไม่เห็นพวกเราละเออก็ดีละ ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วตาโตมาก หาโอกาสมาเจอให้ได้นะคะตอนนี้น้องน่ารักมาก
ฮะ
มองอยู่เลยพี่รุ้
อ๋อ หมายถึงบอกใคร มันบอกใครวะ
ไม่คือตรงนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยทุกคนเดินเข้าไปหมดเลย
ไม่มี แกเพื่อนเลย
เข้า
อ่า
แป๊บนึงนะคะ
ไม่จ้ะ
แป๊บนึงนะคะทุกคน
อ๋อคนละแก๊งนี่หว่าดูผิด
เอาเหรอ
เออ
ไปก็มาไม่ ไม่แน่ใจว่าไปยาเส้นเลือดของอะไร
น่าจะไปเดี๋ยวหาให้ แต่กิ๊บไปอยู่ตรงนั้นเห็นปะเห็นกิ๊บปะ นี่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 ดูในนี้ดูในนี้ คนเยอะมากเลยนะคะภูมิใจในตัวน้องมากเลยอ่ะพรุ่งนี้ลืมดูตอนจบกันนะ ทุกคนใครมาดูที่โรงหนังเจอแอดได้ค่ะใครอยากเห็นหน้าแอดพรุ่งนี้เจอได้ค่ะ
พรุ่งนี้เจอได้ค่ะ
แอดวิ่งงานค่ะพรุ่งนี้
อาจจะวิ่งๆหน่อยนะคะ
หัวก็จะฟูๆหน่อยวันนี้เพื่อนก็แซวเหมือนกัน โอ้พรุ่งนี้ใส่ face shield นี่หว่าแต่งหน้ามาได้ จัดเต็ม
ใครใส่ face shield
พรุ่งนี้ก็ใส่ face shield ไปหามาเอง
face shield กูมีนะทิ้งไปยังวะหายไปแล้วอ๋ออยู่ห้อง
อะไรคุยอะไรกันหรอ
นั่นดิ
ทางนี้ก็จะเป็นใบนะคะเดี๋ยวก็คุยกับแอดก่อนก็แล้วกันเนาะทุกคน
พิมพ์คุยได้นะคะเงาเงา
คุยได้
คนเงาเงาดูน้องไกลๆมือสั่นหน่อยนะคะ ไปตอนนี้ได้ไหม ไปตอนนี้ได้ไหม
มาตอนนี้ก็ทันค่ะ
ทันเจอแอดค่ะ
ทัน
แน่ๆ
เจอแอดนะแน่ๆแต่น้องไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ พรุ่งนี้ไปไหนคะ
พรุ่งนี้ไปนะคะ พรุ่งนี้เอาไปไหน
อ๋อพรุ่งนี้มีดูนิทานพันดาวตอนจบนะคะเราจะดูในโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธินลงที่
14
14กันนะคะ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่6 โมงป่ะวะ
5:30
6 โมง ก็จะเอา
5:30
เหตุการณ์5 โมงครึ่งเหรอ
เออมึงทำ5:30
เวนอะไร ทำกำหนดการเองลืมเองค่ะไม่ต้องห่วง
มีรวมหลังเริ่มไหมคะ วันนี้ไม่แน่ใจแต่วันที่3มีรวมนะคะมาเจอน้องได้นะคะวันที่3ที่โชว์ดีซี ใครอยากเจอน้องวันที่3มีรวมนะคะ
วันนี้ไม่น่ามีนะ
วันนี้ไม่น่ามีแล้วแหละ
เพราะเหตุการณ์น้องไม่มา
ใช่
เก่งกันเลย
ทำไมมีรูปมุมนี้
ไหนวะ มือเข้า เจ๊กไหมเพื่อน เออนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรามีแคมเปญเล่นโปรเจกต์กับน้องนะคะเพื่อจะได้เจอน้อง50ท่านแรกที่ top spender 50ท่าน แรกอะค่ะ
Top Spender 50ท่านแรกนะคะได้
เอาใจช่วยแอดด้วยนะคะ
เป็นมันเป็นอะไรนะมีอันกรีดค่ะ
มีแต่กรีดค่ะ แขกรับเชิญพิเศษคุณ
คิดคุณคิดธีรวัฒน์นะคะ
กีร วัฒน์ค่ะ อุ้ย
เดี๋ยวบอกไม่ใช่
เฮ้ยคุณพี่โยกติ ไม่อยากใส่รูป backdrop ชอบมาก
แล้วก็เมื่อ
อะไรคะคิดอะไรคะคิดทิปหรอ
อยากรู้เรื่องด้วยแต่เราไม่ได้
ไอ้อยากมีความรู้เหมือนกันค่ะ ทำรู้สึกว่า อ๋อจะได้แล้วนี่ไงจะอยู่นี่
เออกูเจอแล้ว
ใช่ปะไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ไหมใช่
ใช่หรอ พรุ่งนี้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดจะเป็นลมสลบไม่ต้อง
เดี๋ยวหนูบอลให้แอดเลยแอดต้องได้
ฮะ โปรเจกต์
มันไปบอลให้แอดเลยแอดต้องได้
โอ้ยขอบคุณค่ะ แอดเล่นกันทุกคนเลยนะคะแอดต้องคนหลายคนนะคะ
พรุ่งนี้มีดูที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะ
สำหรับคนที่ลงทะเบียน ทันเท่านั้นนะคะ
ใช่ใช่คนที่ประกาศชื่อในแอคโปรเจกต์ อะไรนะเอิร์ทมิกโปรเจกต์ ใช่
225 ท่านค่ะ ของรางวัลสุดพิเศษ
มีของรางวัลพิเศษ
มากค่ะ แอดอยากไปนั่งดูมาก
ใช่มีของรางวัลพิเศษด้วยนะคะ มีของแจกให้ด้วย spoil เพราะพรุ่งนี้แล้ว
ของอ๋อนี่ไงเจ
เจอใคร
อแล้วเนี่ยดูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค อ๋อแรงด้วย
เว โอ้ โอ้ exclusive สุดค่ะ
แข็งมากทุกคน
อ่ะ ไม่ไหนมาอ๋อ
ในวันที่มีค่ะจะเอาขาตั้งกล้องมา
อุ้ย
ให้ตายเถอะ แป๊บหนึ่ง ย้ายมุมให้
ให้ได้เถอะกิ่งทองประโยคมาก
ชิว
เหมาะกับแอดมากพี่เอิร์ธอะ พี่เอิร์ธหล่อมาก
พี่หล่อมากจริงๆค่ะพี่หล่อมาก
พี่หล่อมากพี่ก็น่ารักมาก ชัดมากแอดโอ้ยวันหลังก็เด็กแกนะ
เน็ตกูเออวันหลังเน็ตก็ได้
วันนี้แอดเปลี่ยนเครื่องค่ะเพราะแอดเปลี่ยนเครื่องเน็ตเลยชัดค่ะ เก็บภาพรัวๆนะคะ
อุ้ยหล่อมาก บ้าบอ หล่อมากดีมาก ว่างๆมาเจอน้องกันได้นะคะจริงๆอยากให้ทุกคนลองมาเจอน้องสักครั้งหนึ่ง
อุ้ยโบกรหัสด้วยเมื่อกี้ หล่อมากอุ้ย
บิวสัตว์ <laughs> บิว
มาฝั่งนี้ได้ลูก ทางนี้ก็ ทางนี้ด้วยลูกทางนี้ลูกทางนี้ทางนั้น
ไม่เห็นเลยอ่ะมึงบอกแรงๆ ไม่เห็น ไม่เห็น
พี่หล่อมากค่ะพี่เอิร์ธหล่อมาก
เรื่องเราบอก
ลูกตาของแม่
ลูกตาไม่เห็นแม่ตาเลย
ไม่เห็นกันเลย
งอนหนึ่ง
มีคนงอนหนึ่งแล้วนะคะ
กลุ่มนี้คือมิกบังพี่เอิร์ธหมดเลย อย่าชนพี่
อยู่เฉยๆย้อนลงมา
อุ้ย น้องไปแล้วจะไปแล้ว ออกทางไหนวะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณเอิร์ธด้วยนะครับ และตอนนี้นะฮะทุกคนครับ
แล้วน้องไปแล้ว
ภาพยนตร์ของเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับใครที่มีบัตรชมภาพยนตร์วันนี้นะครับมินารีแล้วก็
แอดวิ่งไม่ทัน
Promising Young Woman ครับสามารถเข้าไปรับชมภาพยนตร์ได้แล้วนะครับทั้ง 4 โรงภาพยนตร์เลยนะฮะก็อย่าลืมหยิบบัตรมาแล้วก็ไปเดินกันตอนนี้กันได้เลยนะครับยังไงถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ดูหนังภาพยนตร์วันนี้นะฮะก็อย่าลืมมาอุดหนุนที่เมเจอร์
น้องไปแล้วเจอกันใหม่งานหน้านะคะถ้าน้องออกมาอีกเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะแต่น่าจะไม่ออกมาแล้ว เจอกันไปแล้วนะ